ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวเกม Teardown นะครับ สาเหตุที่ผมซื้อเกมนี้ก็เพราะว่า ดูตัวอย่างแล้วมันน่าจะเป็นเกมแบบแนวแนว sandbox เล่นคลายเครียดดีครับ ก็เลยลองซื้อมาเล่นดู ราคาก็ไม่แพงมาก และรีวิวจะเป็นอย่างไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ โดยโหมดการเล่นหลักๆนะครับ ก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องครับ แล้วก็โหมด sandbox แล้วก็โหมด challenge โหมดเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเริ่มต้นในโกดังของเราครับ เป็นฐานทัพของเราโดยเราสามารถเนี่ยมารับ quest นะครับ ได้ที่นี่ครับ นี่ครับจะมีคนส่งอีเมลมาให้ อย่างสมมติ quest นี้เราก็เปิด อีเมลปุ๊บก็จะมีรายละเอียดของผู้ว่าจ้างว่าให้เราทำอะไรเนื้อเรื่องเป็นยังไงประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็กดเล่นเลยครับ กดเล่นปุ๊บมันก็จะบอกว่าเราไปเล่นเล่นที่ map ไหน นี่ครับ พอเข้า map ไปปุ๊บ กด tab นะครับ ก็จะมีบอกหมดเลยครับว่า เนี่ยสีเขียวนี่คือรถเราไว้หนีนะครับ ก็คือทำภารกิจเสร็จแล้วเราต้องมาขึ้นรถหนีด้วย ก็คือเวลาทำภารกิจอะไรที่เกี่ยวกับมีการจับเวลาอะไรอย่างนี้ ก็ต้อง เผื่อทางหนีทีไล่ไว้ตอนขึ้นรถหนีด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นเป้าหมายหลักก็คือจะเป็นจุดสีเหลืองๆใน map อย่างอันนี้ก็ ให้มาขโมยข้อมูลประมาณนั้นครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็น mission รองประมาณนั้นนะครับ คือจริงๆก็ทำแต่ mission หลักก็ได้ครับ ให้มันผ่านแล้วก็เลื่อน map ดู นี่ครับ มันก็จะบอกว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยก็คือเป็น เหมือนเส้นลวดประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราไปหยิบของมาหรือไปทำให้ของแตกหรืออะไรก็แล้วแต่ และเส้นลวดมันขาดก็จะเริ่มการ นับเวลาถอยหลังครับ ถ้าเวลาหมดก็คือเราถูกจับได้มันก็จะ ไม่ผ่านด่านครับ ต้องเล่นใหม่ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถ เป็นตัวอัปเกรดอุปกรณ์ให้เราด้วยนะครับ โดยที่เรา การที่เราผ่านภารกิจต่างๆเนี่ย ก็จะมีเงินมาตรงนี้ครับ ก็จะได้เงิน เอาเงินมาอัปเกรดอุปกรณ์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องพ่นไฟ ก็เพิ่มเชื้อเพลิงไปเนี่ยผมก็เพิ่มเชื้อเพลิงไปเพราะว่าใช้บ่อยเหมือนใช้ละลายเหล็กใช้อะไรประมาณนี้ครับ อย่างนี้ปืน shotgun ถ้าอัพไปก็คือเพิ่มกระสุน 12 นัด ก็จะยิงได้เยอะขึ้น อะไรประมาณนี้ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ให้ดูทางซ้ายบนนะครับ จะมีคะแนนบอกในการผ่านแต่ละด่านของเรา คะแนนรวมแล้วก็เป็นขั้นครับของเราว่างั้นเถอะ ตอนนี้ผมยังเป็นขั้นโนวิดอยู่เป็นขั้นมือใหม่นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเลเวลเราอัพเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มมากขึ้นครับ อย่างตอนนี้ผมมีเนี่ยครับ มีค้อน มีเครื่องพ่นสเปรย์ มีที่ดับเพลิง มีเครื่องพ่นไฟ แล้วก็ปืน shotgun นะครับ อันนี้ที่ได้ตามเนื้อเรื่องหลัก ส่วนอีก2ปืนนี้ที่มีนี่อันนี้เป็นปืนของ mod ครับ ก็คือสามารถเอาอุปกรณ์ของ mod ไปเล่นในเนื้อเรื่องหลักได้ด้วยนะครับ อย่างนี้เป็นปืน warp ผมเข้าปุ๊บแต่ผมทำ warp กว้างไปหน่อย เข้าแล้วมันจะเด้งเกิดปุ๊บแล้วเข้าแล้วก็ออกมาใช่ไหมครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้ละ ปุ๊บเข้ามาก็ เข้าปุ๊บออกมา เนี่ย <laughs> นี่ทำรูใหญ่ไปหน่อย จริงๆมันปรับรูได้ เนี่ยครับประมาณนี้ ส่วนนี้ก็เป็นปืน Gatling นะครับ ยิงทำลายได้ครับ เอาไว้ทำลายของทำลายอะไร กระสุนไม่จำกัดก็ยิงเข้าไป ก็จะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลยครับ ในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ช่วยได้เยอะทีเดียว ซึ่งอุปกรณ์จาก mod ก็มี หลากหลายมากมาย แต่เดี๋ยวผมจะพูดถึงในหัวข้อถัดไปแล้วกัน ถัดมาก็จะเป็นโหมด Sandbox เนี่ยนะครับ กดแล้วก็จะมีให้เลือกด่านที่เราเคยผ่านมาแล้วเนี่ยแหละครับ ถ้าเราเคยเล่นผ่านมาแล้วในโหมดเนื้อเรื่องมันก็จะปลดล็อกด่านให้ ก็คือเข้าด่านไปมันก็ ไม่มีอะไรครับ เข้าไปเหมือนเข้าไปทำลายเล่นประมาณนี้ครับ นี่ครับ ด่านแรกที่ผ่านมา ก็เหมือนให้เข้ามาทำลายด่านเล่น ยิง เนี่ยครับ แล้วแต่เราจะทำอะไรก็ได้ จะขับรถเล่นจะอะไรก็ได้ เนี่ยครับ ก็คือไม่มีอะไรมากครับของโหมดนี้ ทรัพยากรไม่จำกัดก็ให้มายิงปืนยิงอะไรเล่น ประมาณนี้ครับ เหมือนกับว่าทำลายแก้เบื่อว่างั้นเถอะ นะครับ พยายามมาทำอะไรก็ได้ ปืนยิงไม่จำกัด เนี่ยยิงเข้าไป ประมาณนี้ครับ แล้วก็โหมดหลักอีกโหมดนึงก็คือโหมด Challenge นะครับ ก็คือเวลาเลือกมาแล้วก็จะมีโหมดให้เลือกครับ อย่างอันนี้เป็นขโมยของ อันนี้เป็นเข้าไปทำลาย เดี๋ยวผมลองเข้าไปอันนี้แล้วกัน เนี่ยครับ เป็นการจับเวลานะครับ ให้ทำลายของในฉาก คือทำลาย เท่าไหร่ก็ได้ เท่าที่เราจะทำไหว นะครับ 60 วินาที ยิงพังไปกี่เซลล์กี่อะไร มันก็จะบอกเป็นแรงค์เป็นคะแนนมาให้ครับ เนี่ยผมก็ยิงไป ยิงไปเลย เนี่ยเดี๋ยวลองดูยิงสัก 60 วิ อันไหนเป็นถังระเบิดถังอะไรก็ยิงเข้าไปครับ ทำลายได้ เยอะ เวลาจะหมดแล้ว เนี่ยครับยิงเข้าไป ถ้าเปิด Field of View ไว้เยอะมันก็จะกระตุกหน่อยนะครับเกม แต่ที่ผมจริงๆจริงๆเกมจะเซตมาไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณครึ่งหนึ่งแต่ผมเปิดเยอะเป็นเท่าตัวเพราะว่า เล่นแล้วมันแบบเหมือนจะอ้วก <laughs> ก็เลยต้องเพิ่มหน่อย เนี่ยครับพอจบด่านก็จะมีคะแนนบอกแล้วก็จำนวนดาวบอกว่าเราทำลายไปได้เท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็มาถึงโหมดสุดท้ายนะครับที่เป็นโหมดที่เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเกมมากเลยทีเดียว ก็คือโหมด Mod ครับ นะครับคลิกเข้าไปนะครับจะมี built-in mod ครับก็คือเป็น mod ที่ทางตัวเกม ลงมาให้แล้วครับผม ส่วนอันนี้นะครับจะเป็น subscribe mod ก็คือเป็น mod ที่ ผู้เล่นทั่วไปนะครับทำขึ้นมาให้เราได้โหลดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง โหลดให้ดูนะครับเนี่ยครับ คลิกเข้ามาแล้วมันก็จะโผล่หน้า Steam ครับ อย่างสมมติเนี่ยเมื่อกี้ผมโหลด mod ซอมบี้ไปอะ mod ตัวนี้มันน่าสนใจใช่ไหมครับ คลิกเข้าไปดู ก็จะดูตัวอย่างว่า mod มันเป็นยังไงประมาณนี้ อันนี้สมมติว่าตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือยังไม่ได้สมัครสมาชิกถ้าเราดูแล้วเราสนใจแล้วก็กดสมัครสมาชิก ปุ๊บ กดเข้าไป ทีนี้ ตัวที่เราสมัครสมาชิกไว้มันก็จะมาโผล่นี่ครับเนี่ยครับ ซอมบี้ ปุ๊บ พอโผล่ขึ้นแล้วก็กดเล่นได้เลยครับ mod พวก mod ปืน mod อะไรที่เราลงไว้นะครับมันก็สามารถเอามาใช้ในโหมดนี้ได้ครับ เนี่ยครับ ยิงเข้าไปครับ คือเป็นโหมดให้ลองยิงซอมบี้เล่นว่ากันเถอะ ปืน Gatling ที่เรามี ยิงเข้าไปหรือจะไฟเผาก็ได้ ปืนไฟอยู่ไหนเอาปืนไฟ เนี่ยครับปืนไฟเผาก็ได้ คือเป็นโหมดที่เขาทำมาให้เรายิงเล่น สนุกสนุกคลายเครียดอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะมีหลายอย่างอยู่ ปืนไฟชาร์จนี่ สู้ Gatling ไม่ได้ Gatling ดีกว่านี่ เนี่ยครับอะไรประมาณนี้สมมุติถ้าเราเบื่อแล้วก็ กลับไปเมนู แล้วก็ไปหา mod เพิ่ม นี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับเราสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลยครับดูผลงานทั้งหมด ว่ามี mod ของใครบ้างอันนี้เป็นประเภท map หรือจะเป็น gameplay เป็น asset นะครับเป็น รถเป็นอะไรเงี้ยครับเป็นเครื่องมือก็มี อย่างเครื่องมือที่ผมโหลดมาก็คือเนี่ยครับ Dual Minigun เนี่ยครับโหลดมาแล้วก็คือเป็นพวกประเภทปืน โหลดมาก็สามารถเอาไปใช้เล่นในเนื้อเรื่องได้ด้วย อันนี้เป็นปืน warp อย่างเงี้ยครับ ผมลองดู gameplay Vario ใน Fly Mode Toggle Flying V Sprint Shift ไหนลองสิ นี่เป็นโหมดบินนะครับ อ๋อ นี่ครับ ทำมาแล้วเราก็มาเปิด เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มากดเปิด แต่แรกมันจะปิดอยู่นะครับ ก็มากดเปิด enable ทีนี้เราลอง ไปเล่น ซอมบี้ดูสิ กด V อ๋อ นี่ครับ บินละ บินแล้วครับ <laughs> นี่ครับ เราบินได้ครับ ก็ สบายครับ ไม่ต้องกลัวอะไรก็เนี่ยครับ แล้วแต่คนจะชอบว่าจะใช้มอดไหนเพื่อความสนุกครับ ก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบ มอดบิน มอดอะไรก็ลองเลือกดูครับ ใส่ไปได้ ทีนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเกมกันเลยนะครับ ข้อดีข้อแรกเลยก็คือตัวเกมเนี่ยมันมีราคาไม่แพงครับ แล้วก็มี mod ให้ลงเลือกเล่นมากมายครับผม ก็ไปดูกันได้นะครับ ในหัวข้อ mod ที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วตัวเกมปกติเนี่ยมันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมาย แต่พอมี mod เสริมเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้มีเนื้อหา อะไรมากขึ้นครับผม ก็เป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเกมไปนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อแรกเลยก็คือผมเนี่ยเจอกับตัวเองเลยครับ ตอนที่ไลฟ์ครั้งแรกเนี่ยเล่นได้ประมาณชั่วโมงเดียวก็ต้องปิดเกมแล้วครับ เพราะว่าแบบ มันเหมือนจะอ้วกอะครับ เพราะว่า ตอนเข้าเกมเนี่ยเขาก็จะมีคำเตือนอยู่นะครับ ว่ามันอาจจะทำให้เกิดอาการแบบ motion sickness เวียนหัวตาลายอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเพื่อนผมแนะนำวิธีการแก้ไขมาก็คือให้ปรับเพิ่ม Field of View ซึ่งปรับแล้วมันก็ดีขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่า มันก็จะทำให้เกมกระตุก เพราะว่าเราต้อง generate พื้นที่ ในการมองเห็นกว้างขึ้นประมาณนั้นครับ ก็คือ ผมเลยถือว่ามันเป็นข้อเสียกันละกัน แล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยก็คือตัวเกมเนี่ยเท่าที่หาข้อมูลมามันไม่มีโหมด multiplayer ครับ ไม่มี co-op อะไรประมาณนี้ครับ ก็เลย คิดว่าทำให้ความสนุกมันน่าจะลดลงไปเยอะเลย เล่นคนเดียวต่อให้มี mod เยอะอะไรยังไง ผมว่ามันก็ ไม่สนุกเท่าเล่นกับเพื่อนนะครับ สู้ว่าสร้างแบบฉากสวยๆสนุกๆแล้วก็มาเล่นกับเพื่อน หรือว่าทำเป็นพวกลานเวทีแข่งกันขับรถแข่งกันทำลายอะไรแบบนี้มันน่าจะสนุกกว่า เสียดายที่มันไม่สามารถ co-op ได้ แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีข้อมูลในการแบบ co-op หรือเล่น multiplayer ได้ก็แจ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ จะขอบคุณมากเลยครับผม สรุปคะแนนก็ตามที่เห็นในจอภาพนะครับ ก็พอเล่นเพลินๆได้ครับ โหลด mod มานั่งเล่นแก้เบื่อ นั่งทำลายแก้เซ็งอะไรไปนะครับ สมกับเป็นแนว sandbox เลยครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับผม แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันน่าเสียดายที่มาเล่นกับเพื่อนไม่ได้ ไม่งั้นก็คงจะได้คะแนนเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยรอมาลดราคาเยอะๆดีกว่าครับ สัก 50% อะไรครับ เหลือประมาณ100กว่าบาท ผมว่ามันก็โอเคกว่า รู้สึกเหมาะสมกว่า และสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นเกมอะไรกดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกๆท่าน